ถือว่า เรียกว่าเทศกาลสงกรานต์ปีนี้โดดเด่นก็มีหลายที่แต่ข้าวสารนี่ถือว่านักท่องเที่ยวชอบมากแล้วก็โดดเด่นที่สุด
ครับ
กิจกรรมที่จัดขึ้นไปผ่านพ้นกันไปเรียบร้อยแล้วมันมีอะไรที่เราจะต้องถอดบทเรียนไปสำหรับปีหน้าบ้างหรือเปล่าหรือว่ามันมีอะไรที่เราคิดว่าเราทำได้ดีมาก
ครับ
แล้วจะทำต่อไปในปีถัดๆไปเดี๋ยววันนี้พูดคุยกันค่ะกับคุณสง่าเรืองรัตนกุลนะคะท่านเป็นนายกสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจถนนข้าวสารขณะนี้อยู่ในสายกับเราค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับท่านนายกครับเป็นไงฮะผ่านพ้นไปด้วยดีชื่นใจไหมฮะ
ชื่นใจครับเกินคาดครับต้องบอกอย่างนี้
ฮะ ฮะ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ
ครับ
เราจริงๆเราตั้งใจเริ่มวันที่13 14 15 3วัน
ฮะ
แต่เนื่องจากพอดีททท.ก็มีจัดงานใหญ่
ครับ
นะถนนราชดำเนินแล้วก็ไปจบที่สนามหลวงทั้งหมดตั้งแต่วันที่11ถึงวันที่16ก็มีกิจกรรมเยอะแยะเลยมันก็เลยทำให้คนที่มาสนามหลวงก็มาเล่นที่ข้าวสารด้วย
ค่ะ
ครับ
เดิมทีอย่างที่ผมบอกก็13 14 15ก็มาเริ่มเล่นวันที่12ก็มากันละ วันที่12นี่น่าจะมีสัก 50,000 คนฮะ 50,000-60,000 คน
ครับ
ที่มาเล่นบนถนนข้าวสารนี่แหละครับ
ค่ะ
ครับ ท่านนายกครับเชิญนะ
ในจำนวนของหลายๆวันที่ผ่านมาค่ะวันไหนเยอะที่สุดเลยคะ
เมื่อวานนี้เองครับวันสุดท้ายครับ สาเหตุหลักๆน่าจะหนึ่งก็คือสีลมเลิกเล่นแล้วเมื่อวาน
อ๋อครับ
นะครับแล้วก็เซ็นทรัลเวิลด์ก็เลิกเล่นแล้ว ผมว่าเลิกเลยทุกคนก็เลยแห่มาที่ถนนข้าวสาร
อืม
เมื่อวานที่แน่นตั้งแต่ช่วงบ่าย 3จนถึงประมาณเที่ยงคืน
ค่ะ
อืม
แน่นมากเลยครับ
ครับภาพรวมฮะท่านนายกเทียบกับปีที่แล้ววัดนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เราโปรโมทมหาสงกรานต์มรดกโลก เป็นยังไงบ้างฮะเอาเฉพาะต่างชาติก่อน
ถ้าต่างชาติ ต้องบอกว่า booking เข้ามาช้า
อ๋อครับครับ
นะครับ แต่ว่าถามว่าเต็มไหมเต็มก็13 14 15นี่เต็ม
อือฮึ
นะครับแต่ว่าก่อนหน้าช่วงโควิดเนี่ยก่อนโควิดเนี่ย ห้องพักนี่จะเต็มตั้งแต่ประมาณสักกลางมีนาปลายมีนานี่ก็เริ่มเต็มร้อยกันละ
อือฮึ
แต่ปีนี้เนี่ยมาเต็มใกล้ๆประมาณวีคสุดท้ายก่อนสงกรานต์
ค่ะ
นะครับเราก็จะดูว่าตัวเลขและ
อือฮึ
P เขาเรียกว่า P booking เนี่ยมันเข้ามาช้ามาก
อือฮึ
แต่สุดท้ายก็เต็ม นะครับแล้วก็จากภาพโดยรวมเนี่ยก็ถือว่านักท่องเที่ยวเอเชียค่อนข้างเยอะ
ครับ
ค่ะ
นะยุโรปจะน้อยลง
อืม
ก็จะมีคนจีนคนเกาหลีนะครับแล้วก็ พวกแถบเอเชียจะมากขึ้นนักท่องเที่ยว
อืม
ค่ะ ถ้าปริมาณนักท่องเที่ยวฝั่งยุโรปอาจจะไม่เท่ากับปีอื่นๆนะคะปีนี้อาจจะมีแถบเอเชียมากหน่อยคนไทยมากหน่อยเม็ดเงินล่ะคะมันแตกต่างไหมคะหรือว่าจริงๆแล้วเม็ดเงินมันก็ได้มามากตามจำนวนปริมาณของคนคะ
ครับ ใช่ครับเม็ดเงินนี่จริงๆแล้วเนี่ย ค่าใช้จ่ายต่อ spending ต่อหัวเนี่ยดูแล้วลดลง นะครับเพราะว่าเวลามันแออัดมากๆเนี่ยการใช้จ่ายก็จะน้อยลง
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าโดยภาพรวมปริมาณของคนที่มากขึ้นเนี่ยมันทำให้ยอดเนี่ยไม่ตก
อ๋อ อือฮึ
ต้องเรียนแบบนี้เพราะว่าปีนี้เราดูตั้งแต่ก่อนถึงสงกรานต์แล้วคนไทยจะ
ค่ะ
spending จะต่ำลง
อืม
นะครับคนที่กลัวเรื่องของการใช้จ่ายเนี่ยจะลดน้อยลง
อือฮึ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแต่ว่าภาพโดยรวมแล้วถือว่าดีนะครับแล้วก็ ยอดรายได้เนี่ยผมก็ดูประมาณต้องมีสักไม่ต่ำกว่า500ล้านนะฮะในช่วง12
ค่ะ
13 14 15 4วันนี้
ครับก็ในส่วนข้าวสารเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าการท่องเที่ยวของคนไทยเนาะการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยลดลงแต่ด้วยปริมาณใช่ไหมท่านนายก
ครับ
อืม
มันเลย
ใช่
ทำให้จำนวนการใช้จ่ายเนี่ยสูง
เม็ดเงิ
อืม
นสูงกว่าปีที่แล้ว
ค่ะ
โดยภาพรวม นี่ผมดูจากร้านค้าด้วยนะฮะตัวเลขร้านค้าเนี่ยส่วนใหญ่โตขึ้น
ครับ
20%
อืม
นะครับจะมีด้านนอกเท่านั้นด้านในนะด้านในอาคาร ที่รายได้เนี่ยจะลดน้อยลง สาเหตุหลักๆก็อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งคนเล่นกันข้างนอกแน่นมากก็เลยไม่ไปเข้าไปในบริเวณในอาคาร
ค่ะ
มันก็เลยทำให้ในส่วนของอาคารเนี่ยตัวเลขลดลงแต่ว่าอะไรที่อยู่ด้านนอกนี่ตัวเลขขึ้นหมดเลย
อืม
อืม
ครับ
ค่ะพอพูดถึงเรื่องของความหนาแน่นพูดถึงเรื่องของปริมาณคนที่มันเพิ่มมากขึ้นแบบนี้แล้วเราเจอปัญหาไหมคะว่าพอปริมาณคนมากๆถนนข้าวสารเรายังมีขนาดเท่าเดิมความยาวเท่าเดิม
ครับ ครับ
ปริมาณคนเยอะขึ้นเราบริหารจัดการยังไงคะ
ผมเห็นภาพนะท่านนายกผมห่วงเลยนึกถึงอินแทวอนเลยคนเยอะมากฮะจัดการกันยังไงฮะถึงได้ผ่านพ้นมาได้ดีเนี่ยฮะ
คือมีการประชุมหลายครั้งมากนะครับก่อนที่จะเริ่มงานนะครับแล้วก็จริงๆเป็นนโยบายทางท่านผู้ว่าท่านปลัดเองก็เน้นมาว่าเรื่องของความปลอดภัยต้องมาอันดับหนึ่ง
ครับ
ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่นะไม่ว่าจะเป็นเทศกิจหรือในส่วนของชนะสงครามเรามีกำลังพลไม่น้อยกว่า400คนต้องเรียนอย่างนี้
ค่ะ
นะครับจุดคัดกรองใหญ่ๆเนี่ยเรามี4จุด นะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทางเข้าคอกวัวสี่แยกวัดบวรตรงวงเวียนวัดบวรนะครับแล้วก็สี่แยกบางลำพู แล้วก็ทาง ถนนจักรพงษ์ที่จะไปออกถนนราชดำเนินอันนี้คือจุดคัดกรองใหญ่ๆ4จุดนะครับ
อืม
ส่วนจุดย่อยก็คือหัวถนนท้ายถนนของถนนข้าวสาร นะครับแล้วเราจากปีที่แล้วเนี่ยมันก็มีประสบการณ์ว่าเอ๊ะเราจะต้องมาจัดทางเรื่องของ traffic ใหม่การปล่อย flow ของนักท่องเที่ยวเนี่ยถนนข้าวสารจะปล่อยเป็น one way
ครับ
ค่ะ
นะครับมันจะได้ flow ออกไปอีกด้านหนึ่งเลยจากเข้าทางถนนจักรพงษ์แล้วก็ไปออกถนนตะนาว
อืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมบนถนนเนี่ยจะมีให้น้อยที่สุด เนื่องจากว่าถ้ามีกิจกรรมแล้วเนี่ยคนก็จะแอกัน อังกันอยู่นั้นน่ะ
อืม
อืม
ไม่ไปไหนไม่เคลื่อนมันก็จะทำให้มันกระจุกอยู่กับที่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลย กิจกรรมจะไปอยู่ด้านนอกส่วนหนึ่ง
ค่ะ
นะครับให้คนกระจายออกไป วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ถนนข้าวสารละมันเป็นทั้งถนนตะนาวถนนไกรศรีถนนจักรพงษ์ถนนรามบุตรีมันเต็มไปหมดเลย
อ๋อครับ
ผู้คน มันเต็มทุกถนน
ฮะ
ค่ะ
มันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันกระจายออกไปซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดีครับ
อ๋อครับ ครับ
จุดเด่นของปีนี้ที่เราเห็นเลยว่าถนนข้าวสารของเราอาจจะแตกต่างจากที่อื่นหรือว่าแตกต่างจากปีที่แล้วที่ได้ทำกิจกรรมมาโดยตลอดมีไหมคะที่ทำให้หลายคนพูดถึงสำหรับปีนี้
ผมว่าเป็นเรื่องของเรามีเรื่องของรถแห่ มาเสริมความสนุกสนาน
อืมครับ
จริงๆแล้ว ข้าวสารนี่เป็นเรื่องของความสนุกสนานเรื่องการสาดน้ำดนตรีมาพบผู้คนเป็นหลักนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าปีหน้าเนี่ยมันน่าจะมีอะไรที่แปลกใหม่กว่านี้อีก นะครับแล้วก็ปีนี้โชคดีที่ทางททท.เนี่ยมาเสริมเรื่องของกิจกรรม
ครับ
มันก็เลยทำให้ดูหนาแน่นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ผมเชื่อว่าปีนี้ทางททท.เองก็จัดเตรียมค่อนข้างฉุกละหุก
ฮะ
นะครับเพราะว่า ใช้งบประมาณไปค่อนข้างเยอะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราไม่มีโอกาสเราไม่มีเวลาโปรโมทเพราะว่ามันใช้เวลาแค่2 เดือน
ครับ
ในส่วนของททท.ในส่วนของเราเนี่ยเราก็มีการโคกับททท.ว่าปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวว่าจะทำอะไรร่วมกันเพื่อประชาสัมพันธ์แต่เนิ่นๆในกิจกรรมต่างๆให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาหาประสบการณ์ใหม่ๆไม่ใช่แค่มาเล่นน้ำละในปีหน้า
อือฮึ อือฮึ ครับ ท่านนายกครับแล้ววันที่ไม่มีสงกรานต์เนี่ยข้าวสารเอาอะไรมาดึงดูดนักท่องเที่ยวครับ
จุดเด่นจริงๆของถนนข้าวสารนี่เป็นเรื่องของความสนุกสนานแล้วก็เขตพระนครเนี่ยมันยังเป็นเราเรียกว่าชิคโอทาว
ฮะ ครับ
นะครับมันยังเป็น วัฒนธรรมนะครับตึกรามเก่าๆมันยังเป็นมันมีมนต์ขลังของมันนะครับแล้วก็มีบริเวณวัด ศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะไปหมดเลยที่นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวเสร็จแล้วก็ไปเที่ยววัดวาอารามนะครับแล้วก็สามารถเดินไปวัดพระแก้วได้ อันนี้คือจุดขายจุดหนึ่งของเขตพระนคร
ครับ
นะครับส่วนที่เหลือก็เป็นเรื่องของโฮสเทลเรื่องของห้องพักที่มีตั้งแต่200 บาทยัน 3-4 พันบาท
ครับ
มันก็มีเรื่องของวาไรตี้เรื่องนี้เรื่อง rate ของโรงแรมให้เล่นนะครับไม่ว่าคุณอยากนอนเป็น dormitory หรือคุณจะนอนเป็นส่วนตัวห้องเดี่ยวห้องคู่มีหมดนะครับ
ค่ะ
ฮะ
รวมกับ entertainment ในส่วนถนนข้าวสารที่เป็นจุดขายแล้วก็สตรีทฟู้ด
ครับ
อืม
ข้าวสารเนี่ยถือว่านำร่องเรื่องสถานบันเทิงเปิดถึง2 นาฬิกา ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เนี่ยมันช่วยอะไรได้บ้างไหมฮะ
ต้องบอกว่าข้าวสารเนี่ยไม่ได้อยู่ในโซนนิ่ง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนของ ไม่ได้อยู่ในโซนนิ่งเนี่ยตามหลักกฎหมายมันก็จะอยู่ประมาณนี้ฮะเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ครับ
นะครับแต่ว่าก็จะมีบางร้านที่มีใบอนุญาตเนี่ย
อ๋อครับครับ
สา มารถเปิดได้ถึงตีสี่
ค่ะ
อ๋อครับ
นะครับอันนี้ก็คือกฎหมายใหม่ที่เพิ่งบังคับใช้
ครับ
นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยความที่มันเป็นเรื่องของ ถนน400 เมตรที่แต่ละร้านเนี่ย จุดขายคืออยู่ด้านนอก นักท่องเที่ยวเขาอยากจะมาสัมผัสมาดูผู้คน
ครับ
นะครับเขาก็จะนั่งอยู่ด้านนอกเปิดเพลงมีดีจงดีเจ
อ๋อครับ
เล่นกันสนุกสนานเต้นรำอยู่ด้านริมถนนมันก็จะเป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งในส่วนของ entertainment ตอนกลางคืน
อืม
อืมครับ
ค่ะ คุณสง่าคะนับตั้งแต่ที่เราเกิดสถานการณ์โควิด -19 แล้วเราก็พยายามที่จะปรับปรุงธุรกิจของตัวเราให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์จนกระทั่งก้าวมาถึงตอนนี้ ถ้าย้อนกลับไปณตอนก่อนโควิด -19 กับตอนนี้ เริ่มกลับมาใกล้เคียงกันหรือยังคะ หรือว่าตอนนี้ดีกว่าตอนนั้นอีกคะ
ถ้าเปรียบตัวเลขนักท่องเที่ยวเนี่ยยังไม่ได้กลับไปถึงปี 19 ก่อนปี 19 นะครับจำนวนนักท่องเที่ยวแล้วเนี่ยยังน้อยกว่า
อืม
ผมเชื่อว่า จากการคาดคะเนดูจาก booking ของโรงแรม occupancy ของโรงแรมอัตราการจองห้องพักเนี่ย มันยังไม่ได้กลับไปที่เดิม นะครับแต่เม็ดเงินเนี่ยมันเริ่มที่จะใกล้เคียงละ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวเนี่ยจับจ่ายใช้สอยดีขึ้น
ค่ะ
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ยังบอกว่า ยังหายไปประมาณสัก
ค่ะ
25% ในส่วนของนักท่องเที่ยวแล้วก็เม็ดเงิน
ครับ คำถามสุดท้ายครับท่านนายก เขาผลักดันเรื่อง Entertainment Complex ในฐานะที่อยู่ในธุรกิจเนี้ย มองเรื่องนี้ยังไงฮะมันใกล้ความจริงไหม
ผมว่ามีความเป็นไปได้มากเลยนะครับแล้วก็ บริเวณโดยรอบของเราก็เป็น Entertainment Complex กันเกือบหมดละ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้มากนะครับแล้วก็แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมเชื่อว่ากฎหมายหรือกฎระเบียบอะไรพวกนี้มันต้องค่อนข้างเข้มออกมาเข้มงวด นะครับแล้วก็ดูแลทั้งผู้ประกอบการกับผู้นักท่องเที่ยวที่จะเข้าไปในส่วนของ Entertainment Complex ผมเชื่อว่าถ้าเราทำได้ดี มีกฎระเบียบแล้วก็เข้มงวดเนี่ยผมเชื่อว่ามันเป็นจุดขายจุดหนึ่งแหละ ของประเทศไทยผมเชื่อแน่นอนแล้วมันจะสร้างเม็ดเงินให้กับประเทศได้อย่างมหาศาล
ค่ะ
ได้ครับ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสพูดคุยกันเรื่อง Entertainment Complex นี่อาจจะต้องขอเรียนเข้าสายกันอีกทีนึงนะคะ
ต้องรบกวนท่านนายกอีกครั้งฮะ <laughs> ครับ
ครับผม
ฮะ
ค่ะ
ขอบพระคุณ
ครับ
วันนี้
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สนทนากันกับคุณสง่านะคะก็
ครับ
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะที่ปีนี้สงกรานต์ในถนนข้าวสารก็สร้างเม็ดเงินจำนวนมหาศาล
ครับ
500 ล้านโอ้โห
คือ ที่ปลื้มคือท่านชื่นใจนะเพราะคนจับจ่ายใช้สอยเนี่ยอย่างประหยัด
ค่ะ แต่ใช้ทุกคน
แต่ด้วยปริมาณคนเยอะ เม็ดเงินเลยเยอะ
ค่ะ
ฮะ
และเดี๋ยวปีหน้าจะจัดใหญ่จัดเต็มกว่านี้อีกเพราะว่าจะมีการเตรียมความพร้อมกันมากขึ้นปีนี้อย่างที่ท่านบอกแหละค่ะบอกว่าททท.เองก็อาจจะจัดงานด้วยความกระชั้นชิดเพราะว่างบประมาณก็เพิ่งจะออก
ครับ ถูกต้องฮะ
ถูกไหมคะแล้วก็รัฐบาลเพิ่งจะเข้ามาบริหารประเทศไม่นานแต่ว่าหลังจากนี้ทุกอย่างดีกว่านี้เผลอๆรายได้ก้าวกระโดดเลยนะคะ
ครับ ครับ คือดีตั้งแต่ประตูบ้านเลยฮะสุวรรณภูมิดอนเมืองอันนั้นดีหมดแล้ว
นั่น